คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
มาดูเรื่องของพลังงานที่ออกมายืนยันนะคะว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันจากไทยไปกัมพูชานะคะส่งไปสปป.ลาวเท่านั้นค่ะซึ่งในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นะคะก็มีการหารือกรณีการสกัดกั้นการนำน้ำมันและยุทธปัจจัยไปยังกัมพูชานะคะโดยที่ประชุมเนี่ยได้มอบศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลแจ้งเตือนเรือไทยนะคะในการเข้าพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ประสานกรมเจ้าท่าตรวจสอบเรือไทยค่ะควบคุมให้เกิดความเรียบร้อยนะคะโดยจากการหารือระหว่างกระทรวงพลังงานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีการส่งต่อน้ำมันไปยังกัมพูชาค่ะเพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายว่าด้วยสินค้าผ่านแดนของสปป.ลาวค่ะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลก็ย้ำให้กระทรวงพลังงานกรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรนะคะตรวจสอบจุดหมายปลายทางของรถขนน้ำมันทุกคันที่ผ่านชายแดนไปยังสปป.ลาวอย่างรวดเร็วนะคะนอกจากนี้คณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบอนุมัติงบกลางกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ะรองรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี้นะคะส่วนการช่วยเหลือคนไทยที่ตกค้างในกัมพูชาค่ะสมช.ก็ได้มีการพิจารณาแนวทางใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำค่ะโดยกระทรวงการคลังมีระเบียบสามารถยืมเงินเพื่อใช้เดินทางกลับส่วนกรณีหลายประเทศเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงประเทศไทยก็ยืนยันในหลักการนะคะที่กัมพูชาเนี่ยจะต้องประกาศหยุดยิงก่อนในฐานะที่เป็นผู้รุกล้ำการหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่องและกัมพูชาค่ะจะต้องร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจอีกทั้งค่ะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ได้ยกเลิกประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือว่าการเคอร์ฟิวค่ะในอำเภอคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาสมิงแล้วก็เมืองตราดจังหวัดตราดตั้งแต่16ธันวาคมนี้เป็นต้นไปอีกด้วยนะคะ